You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always, they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide of the older generation.
สวัสดีครับผมขณะนี้เพื่อนๆกำลังอยู่ในรายการคุยกันวันละตัวนะครับ กับผม เอ เค เอ เมามาโม สเตตัส กินมาม่า บุรุษที่มีไฟแรงกล้า ปรารถนาที่จะไขว่คว้าอิสรภาพทางการเงินนะครับผม อ่ะ ขณะนี้เราอยู่กับหุ้น CPALL นะครับผมในช่วงอัปเดตหุ้นติดตามนะครับผม CPALL ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ part ห้าแล้วนะครับผม ซึ่ง part ที่แล้วนะครับผม ถ้าใครไม่ได้ชมก็สามารถกลับไปชมได้นะครับ คราวที่แล้วนะครับผมนี่คือร่องรอยอารยธรรมนะครับผมในในคราวที่แล้ว ผมบอกว่า ยังไงซะ CPALL เนี่ยเขาก็ต้องลงมาสัมผัส pattern นะครับผมเพื่อที่จะทำคลื่น C เนาะ พอคลื่น C เสร็จแล้วเขาก็จะเบรกขึ้นไปในรูปแบบ อ่า triangle นะครับผมอีกรูปแบบนี้นะครับผม มันเป็นรูปแบบ bullish นะครับผม อืม แต่ผมก็บอกว่าเขาน่าจะลงมาประมาณนี้แหละนะอืมสวยเลย ไม่คิดว่าหุ้นอย่าง CPALL นะครับผมเขาจะย่อลงมาได้เร็วขนาดนี้เนาะ นะครับ อืม ตอนนี้เขาก็ลงมาวัดแนวรับบริเวณ ห้าสิบแปดบาทห้าสิบ ตังค์เลยนะครับผม อาร์ เอส ไอ เนี่ยก็มีการทำ oversold ด้วยนะครับ เนี่ย ทำ oversold ด้วยนะครับผม นะแล้วก็ตรงนี้ก็มาวัดแนวรับแล้วนะครับผม บริเวณ ห้าสิบแปดบาทห้าสิบ ตังค์เนาะสัมผัส pattern นะครับผม ต้องมาดูกันว่า อืมเขาจะมีการ sideway ไหมนะครับผม อืม สำหรับ CPALL เนาะ เพราะว่า รอบก่อนหน้านี้นะครับผม ก่อนหน้านี้เนี่ย เขาก็มีการ sideway ก่อนนะครับผมจน อาร์ เอส ไอ เนี่ย มีการทำ divergence นะครับผมก็คือ อาร์ เอส ไอ เนี่ยยก low ขึ้น แล้วราคาเนี่ยย่อลงมาเนาะ การที่หุ้นจะกลับตัวได้นะครับผมมันก็ต้องทำ divergence นะครับผม พอทำ divergence เสร็จแล้วเขาก็เบรกขึ้นไป เช่นเดียวกันกับบริเวณนี้นะครับผม เนี่ย อาร์ เอส ไอ ก็ยกโลนะครับผม นะราคาก็มีการ sideway down ลงมานะครับผมแล้วเขาก็เบรกขึ้นไปนะครับ ก็คล้ายๆกันนะครับผมเนาะ รอบนี้ ก็ คล้ายๆกันนะครับผมอืมคล้ายๆกัน เราก็ต้องมาดูว่า อาร์ เอส ไอ เนี่ยเขาจะไปทำ divergence ตอนไหนนะครับผมราคาเนี่ยเขาจะ sideway ออกข้างหรือว่า sideway down นะครับผมถ้า sideway down นี่ก็คือทะลุ pattern ลงมาเลยนะครับเนาะ อืม แล้วถ้าถามว่า CPALL นะครับผมจังหวะเข้า ต้องประมาณไหนก็เนี่ยรอให้เขาทำ divergence ชัดเจนก่อนก็ได้ถ้าสมมติว่าราคาเขายังไม่ไปไหนเนาะ อืม เขาอาจจะ sideway ยึกยักอยู่บริเวณนี้ ยักยึกยักยึกยัก นะครับผมนะ อาร์ เอส ไอ เนี่ย เขาก็ต้องยก low ขึ้นมานะครับผม อ่ายก low ขึ้นมาอย่างนี้ทำ divergence เสร็จปุ๊บ ก็ค่อยหาจังหวะเข้าส่วนเขาขึ้นมาแล้วเนี่ยมาชนแนวต้านแล้วย่อหรือเปล่าย่อลงมาชน pattern ใหม่ไหม หรือว่าขึ้นมาแล้ว เบรกไปเลยนะครับผม เนี่ยขึ้นมาแล้ว เขาอาจจะแบบชนแนวต้านนะครับผมแล้วก็มุดลงไป เนาะหรือเขาขึ้นมาแล้วเขาจะอาจจะเบรกไปเลย นะ ซึ่ง เราก็ต้องอัปเดตแล้วก็ติดตามกันไปเรื่อยๆสำหรับ CPALL เนาะก็กด Subscribe ไว้เลยนะครับผมไม่ผิดหวังแน่ๆ CPALL เนี่ยเราก็จะมาอัปเดตกันเรื่อยๆนะครับผม แต่ก็ต้องบอกเลยว่า อืม CPALL เนี่ยมันมันย่อลงมาเร็วเกินคาดนะครับผมเพราะว่า อ่า อย่าง เซเว่นเนี่ยเขาก็เป็นเบอร์หนึ่งของตลาดซึ่งค่อนข้างที่จะทิ้งเบอร์สองเนี่ย ขาดลอยมากๆนะครับผม นะ แล้วเขาก็ขายพวก สินค้าอุปโภคบริโภคนะครับผมถึงแม้ว่าเศรษฐกิจเนี่ยมันจะถดถอยนะครับผมแต่มันก็เป็นสิ่งจำเป็น ที่เราควรที่จะใช้ ในในในชีวิตประจำวันเนาะ อืม เดี๋ยว ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับผมสำหรับ CPALL เนาะทำไมเขาถึงได้ย่อลงมาขนาดนี้นะครับผมถ้ามีใครเนี่ยมีข้อมูลเกี่ยวกับ Fundamental นะครับผมของ CPALL เนาะก็มาโพสต์ใต้คลิปได้นะครับผมนะมาแชร์กันนะครับผม แชร์ความคิดกันแชร์ไอเดียกันนะครับผมใต้คลิปได้เลยนะครับ มันก็จะได้เป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆเนี่ยนักลงทุนด้วยกันที่เข้ามาชมคลิปเนาะเราจะได้อยู่ประคับประคองกันในตลาดพวกนี้ไปด้วยกันนานๆนะครับผม อืมแต่อ่า ถึงยังไงมันก็ยัง ยังเพิ่งเป็น เป็นจุดเริ่มต้น นะครับของอ่าภาวะเศรษฐกิจถดถอยนะครับผม อ่า เงินเฟ้อนะครับผม ก็เราอาจจะได้ยินกันบ่อยๆก็คืออ่า อ่า อ่าข้าวของในแพงค่าแรงเนี่ยเท่าเดิมนะครับผม <laughs> นะนะครับนะ ก็เราอาจจะได้ยินกันบ่อยๆนะครับผมอืม เพราะฉะนั้นอ่าปัจจัยลบนะครับผมก็ยังคงคงมีอยู่นะครับผมใน ในตลาด อ่า emerging market อย่างบ้านเรานะครับผมเนาะ อืม ก็ไตรมาสหน้าทั้งไตรมาสก็น่าจะเจอเอ่อ เอ่อเอ่อปัจจัยลบเนี่ยกดดันอยู่นะครับผมก็ต้องดูว่า CPALL เนี่ยแนวรับบริเวณห้าสิบแปดบาทห้าสิบตังค์เนี่ย จะรับอยู่ไหมนะครับผมเนาะ แล้วถ้าเขารับอยู่เขาจะใช้เวลานานขนาดไหน อาร์ เอส ไอ จะทำ Divergence หรือยังนะครับผม เขาพร้อมที่จะโบยบินแล้ว ใช่ไหมนะครับผม เราก็จะมาอัปเดตกันต่อไปนะครับในคลิปหน้าเนาะวันนี้เราก็ มา อัปเดตได้แค่ประมาณนี้นะครับผมเพราะว่าเขาจะใช้เวลานานแค่ไหนเนี่ยไม่มีใครสามารถที่จะตอบได้เลยนะครับผมหรือเขาอาจจะ หลุด แนวรับ บริเวณห้าสิบแปดบาทห้าสิบตังค์ลงมาเลยก็อาจเป็นไปได้นะครับผมซึ่งผมมองว่าค่อนข้างที่จะยาก นะครับเดี๋ยวลองกลางอ่า volume by price สักหน่อย โอ้โห จะจะชัดๆเลยนะครับผม ก็แนวรับส่วนเอ่อราคา ส่วนมากนะครับผมทุนของเพื่อนๆเนี่ย ที่เข้ามาสะสมเนี่ย ก็จะอยู่ช่วงบริเวณห้าสิบแปดบาทสิบตังค์เนาะกับ หกสิบบาทยี่สิบเจ็ดตังค์ แนวรับบริเวณนี้จึงเป็นแนวรับที่ค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งนะครับผมอืมเพราะฉะนั้นรับบริเวณนี้ก็ค่อนข้างที่จะอุ่นใจนะครับผมเนาะบริเวณห้าสิบแปดบาทสิบตังค์แล้วก็ห้าสิบแปดบาทหกสิบตังค์นะครับผมเป็นราคาเฉลี่ยนะครับ แต่ว่าอ่า อ่า แต่ว่า อืม แนวรับที่เราทำไว้ก็คือห้าสิบแปดบาทห้าสิบตังค์นะครับผมก็ เอ่อสามารถ สะสมได้นะครับผมเนาะเป็น เป็นแนวรับที่ค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งนะครับผม โอเค สำหรับคลิปนี้สำหรับ CPALL นะครับผมก็คงต้องจบเพียงเท่านี้เนาะ เดี๋ยวไว้คลิปหน้าเราก็จะมาอัปเดตใหม่สำหรับ CPALL นะครับผมการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการลงทุนด้วยนะครับผมผมไม่ได้นำเพื่อนๆนั้นซื้อขายหุ้นตัวนี้แต่อย่างใดนะครับผม นะ ใช้วิจารณญาณกันด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องจบเพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวีดัสสวัสดีครับ